เซ้าซื่อหยวนหรือดาเดียในชื่อ Global ซัพพอร์ตสาวที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนเนี่ยมันก็คีร่าอัพไซด์ชัดๆ กำลังจะเข้า ROV วินาทีแรกที่ได้รู้ข่าวฉันรู้เลยว่า มันจะเอานางมาขาย skin คู่กับผัว แต่ฉันไม่มีหลักฐาน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็ว ปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม RoV ในราคาที่ถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ ขอเรียกน้องว่าน้องหยวนนะ เพราะว่าถ้าฉันใช้ชื่อ Global เนี่ย ฉันน่าจะต้องเพี้ยนเป็นคำว่าดาเรียแน่นอน เพราะฉะนั้นโปรดเข้าใจว่าน้องหยวนที่พูดถึงก็คือดาเดียกับเซาซื่อหยวน โอเค น้องหยวนทำอะไรได้ น้องหยวนเป็นตำแหน่ง support ที่สามารถจะขโมยเงินฝั่งตรงข้ามได้ เป็นตัวละครที่อย่าให้มัน snowball เด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะไม่ได้ผุดได้เกิด ได้เงินมาเท่าไหร่ก็โดนมันจิกหมด หยวนเข้าใจไม่ยาก นางจะมีไอแดงกับไอฟ้าอยู่ ถ้าเป็นท่าหนึ่งจะปล่อยไอแดงไปใส่หาเพื่อน สามารถจะฮิวเพื่อนได้ถ้ากดซ้ำ ถ้าเรากดซ้ำที่ตัวเดิมจะเป็นการพุ่งไปหาเพื่อนให้เราทำสัญลักษณ์ไว้ ฉันใช้คำว่ากดซ้ำแสดงว่ามันใช้อย่างอื่นได้ด้วยใช่ไหม ใช่ ถ้าเราปาไอแดงไปที่คนหนึ่งแล้วมันมีให้เลือก2อย่างคือปาไปที่ตัวเดิมหรือปาใส่เพื่อนอีกคนหนึ่ง เท่ากับว่าเราจะฮิวเพื่อน2คน แต่เราจะไม่สามารถพุ่งไปหาเพื่อนได้ เพราะเราใช้โควต้าหมดแล้ว เพราะฉะนั้นการปาแดงก็ใช้อยู่2อย่างก็คือปาและฮิว2คน หรือจะปาแค่คนเดียวแล้วก็พุ่งไปหาเขาก็แล้วแต่เราจะเลือกกันนะ นิดนึงถ้าเราปาแดง2คนนะถ้า2คนอยู่ใกล้กัน เห็นไหมไอแดงจะเอาเงินมาให้เรา20 บาท เหมือนจะเป็นการบูตเงินกับเราอะนะ ก็คือทำให้หยวนนั้นจะไม่จน นอกจากจะได้เงินฝั่งตรงข้าม เราก็จะได้ทิปจากฝั่งเรามาด้วย ถ้าเป็นไปได้ก็หาจังหวะปาแดงให้อยู่ใกล้ๆกับเพื่อน2คนนะ จะได้บูตตังตัวเอง เอาแหละไอแดงเสร็จแล้วมาอยู่ที่ไอฟ้ากันบ้าง ถ้าเราปาไอฟ้าไปโดนศัตรูมันจะค่อยๆหักเงินฝั่งตรงข้าม 2 4 6 8 รวมๆก็คือ 20 บาท มันจะหักช้าๆนะ แต่มันมีวิธีหักเร็วๆอยู่ ก็ไอแดงเล่นไงฟ้าก็เล่นงั้น แดงสามารถจะปาใส่เพื่อน2ครั้งได้ ฟ้าก็ใส่เพื่อน2ครั้งได้ คือถ้าปาใส่ใกล้ๆศัตรู2คนปุ๊บมันจะหักเงินทันที 20 บาท และถ้าเรากดซ้ำตัวเดิมมันก็เป็นการพุ่งไปอะนะ นิดนึงนะ ถ้าเราปาฟ้าโดนศัตรูแค่คนเดียว และปล่อยมันหมดเวลาโดยที่ไม่พุ่งไปหา มันจะได้แค่ 10 บาท ถ้าอยากได้ 20 บาทก็ต้องโดดไปหา ไม่ก็วางท่า2ให้โดนศัตรู2ตัว อันติก็เป็นการปาแดงไฟฟ้าไป ซึ่งสถานะที่อยู่กับท่า1ท่า2มันก็จะติดศัตรูทันที ก็คือถ้าฝั่งเรามันก็ฮิวฝั่งนู้นมันก็จะหักตังค์ แต่ถ้าทางที่ดีถ้าให้ฝั่งเรากับฝั่งเขามันอยู่ใกล้ๆกันนี่คือโคตรจะ perfect เหมือนลืม passive อย่างหนึ่งของหยวนคือไอ้หลอด stamina ใต้เลือดเนี่ย ใต้ mana มันจะสามารถโดดเตะได้ ใช้ข้ามหินข้ามขื่อได้นะ ถ้าโดดไปหาศัตรูก็โดดเตะแล้วก็ค่อยกดท่าไอแดงหนีออกมา อย่าดูถูกนะจ๊ะ มันเตะแรงอยู่นะ หยวนก็ประมาณนี้แหละเข้าใจไม่ยาก มันเป็น support ที่ขโมยตังค์ ถ้ามันสามารถจะ snowball ได้เราก็ไม่ได้ผุดได้เกิด ได้เท่าไหร่ก็โดนมันจิก แต่กลับกันถ้าเราเล่นหยวนนะแม่งไม่เกิด ไม่ snowball การขโมยตังค์ของหยวนมันก็จะไม่ได้ช่วยอะไร เกมตามหยวนก็จะลำบาก เดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วกันอาจติงนิดนึง หยวนเนี่ยถ้าใครเวียนหัวง่ายก็อาจจะระวังหน่อยนะ แต่ถ้าโดดไปโดดมานี่คือมันไวอยู่ ถ้าไปเกาะตัวไวๆคือจอมันอาจจะหมุนนิดหน่อยก็ระวังอ้วกแตก มีลางสังหรณ์ว่าถ้าเข้า RV ไปเนี่ยอาจจะ nerf ในเรื่องของฮิวนะ ตัวคูณมันไม่เท่ากันก็ต้องรอดูในอนาคตแล้วกันนะ แต่ MC ฉันเลือดเหลือติ่งหนึ่ง ใจเย็นๆ ฮิวให้ โดดเข้าไปตันยอน ฉันน่าจะไหวอยู่ เอ๊ะความจริงควรไปตันอลิสแต่ไม่เป็นไร นี่แน่ damage มันก็ถือว่าพอมี แต่ก็อย่าหาไปเล่น mage นะจ๊ะ ฉันรู้ว่าคิดอะไรอยู่นะ ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แต่เล่นตัวอื่นเถอะ โอ้ไม่นะ carry ตู่ ล่าง3ถอยดีกว่าไหมตัน ผลักลิงไป สาย ulti โอ้ยมันยังสวนบ้องหัว ฉันแตก MC ก็ไม่น่าจะรอด แต่ยังเก็บลิงไปได้ และนี่เป็นท่าตุยของหยวนนะจ๊ะ โอ้โห ท่ายั่วยั่ว carry ฉัน MC กิ้งออกมา แล้วนานาย่าฉีดอย่างนี้ หนีวาย่ำกระหม่อม ตีบยอดหน้า ตายคาบาทา buff ฟ้าเกิดขโมย buff ฟ้าฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวช่วยตี นี่ไง เดี๋ยวคุ้มกันให้มีสายฮิวอะไร น่าจะมา มาจริงด้วย ปา ล็อก เตะ เหมือนลืมพูด เหมือนในฟ้ามันจะล็อกขาศัตรูแป๊บหนึ่งอะนะ เกมนี้น่าจะเล่นสบาย ฮิวเพื่อน โอ้ เยอะเยอะเยอะสายติ สายฮิว วิ่ง มังกรกระจุกกันในฟ้าเลยได้ตังไวย้อนตัวแตก หนีวาย่ำกระหม่อม ถ้า snowball ได้มันก็ทรงๆเนี้ยแหละ เล่นสบาย เราก็มีตังค์ซื้อของให้เราอึดขึ้น ฝั่งตรงข้ามก็จน แต่ถ้า snowball ไม่ได้มันก็จะหนังคนละม้วนนะ ออกโล่น้ำแข็งมาสามารถใช้เทมกดซ้ำได้ แบบ2ช่องเลย ปาติ ฮิว ฮิวใครไม่รู้ โตโร่ย่ำกระหม่อม นี่เนี่ย อย่าห้าวกับพี่น้อง โอ๊ย โหนไปตอนโตโร่ตุย ภาพเลยเคลื่อนเลย MC ซอยบ้าน ซอยบ้านวดีจายอน นี่แน่สายติไป แล้ว MC ก็ยิงปิ้ว ยิงปิ้ว ยิงปิ้ว น้ำตาจะไหล carry ได้เกิด sup อย่างเราก็อุ่นใจ ซอยโตโร่ยิบยับ ยิบยับ นี่แน่ ตีเตะ ฮิว ทุกอย่างกดมั่วซั่ว แต่ MC ก็ยังยิงอยู่ แล้วก็ยิงต่อ แล้วก็มีลิงมาล้วง ถอยกลับไป แล้วก็ยิงจงล่อง กฎอีกข้อของการเล่นหยวน จบได้ก็จบ อย่ายื้อ late เพราะ late game เงินมันจะไม่ส่งผลอะไรแล้ว การขโมยตังค์ของหยวนก็จะไม่ได้ช่วยอะไร เพราะฉะนั้นจบได้รีบจบ คลิปกลางกำลังเข้า ฮิวเพื่อน ฮิว มีคนตัวแตก ลืมไปเลยว่าป่าฝั่งนั้นก็เป็นลิงว่าแต่ลิงเรา Dark Slayer นี่แน่เตะก้านคอ ฮิวเกี่ยวใครไม่รู้ แล้วลิงกูโดน Dark ทุบตุย ไม่มีใครไปช่วย เดี๋ยวนี้ยืนยิงอะไรปิ้วๆจ้ะเอา MC กูลงไปนอน นี่แน่เดี๋ยวใครบ้างเนี่ยฉันหนีวางกับไบรอน ไบรอนน่าจะตีบ้านได้อยู่ ห่วงแค่การตีบ้านนี่แหละ ขอแค่ไบรอนไม่ตุยน่าจะจบได้แล้วนี่เดินห้าวดองๆอะไร นี่แน่ เอ๊ฉันไม่ได้ใช้เกาะน้ำแข็งเลยนี่หว่า ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้ ไบรอนตีบ้าน ตีบ้าน ตีบ้าน นั่นแหละ ถ้า snowball มันก็จะประมาณนี้แหละ ซึ่งควรจะ snowball ให้ได้ เพราะไม่อย่างนั้นหยวนทำอะไรลำบาก อีกสักเกมแล้วกัน ฝั่งนั้นก็มีหยวนเหมือนกัน เหมือนนางจะมากับผัวซะด้วย ดูสิ combo จะได้หรือเปล่า ป่ากับ mage เราเหมือนจะไปไล่กัดต้าชื่อหมิง ซึ่งเราจะโดนต้าชื่อหมิงลูบคมหรือไม่ นี่แหละเตะ ไม่ มันดูฉัน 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 ทำอะไร เป็นแค่ผัวอย่าจ้ากับเมียจำไว้ ไม่งั้นโดนเตะอย่าอย่าอย่าไม่หยวนมาฝั่งนู้นจะเตะฉัน ดูเรียนช่วยด้วย และฉันก็น่าจะยังปลอดภัยอยู่ เย่ ขอบคุณมากเพื่อนๆ เดี๋ยวฮิวให้ นี่แน่ ulti มันฮิวได้ เต็มหลอดสดชื่น อ้อไอ้ฟ้ามันสามารถจะเกาะ creep ได้ด้วยนะ คือถ้าสถานการณ์ไหนเพื่อนไม่อยู่ใกล้ๆ ก็ใช้ไอ้ฟ้าเกาะ creep เพื่อจะหนีได้อยู่ เอา Dark Slayer กัน แล้วค่อยไปเลนล่าง มามะ ฉันน่าจะเกี่ยวโดนใครสักคนสวัสดีจ้าเอลสุ นี่แน่ปาติ เฮ้ย มันโดดไปสักไกลเลย มันเล่นสนุกนะ แต่ไอ้จังหวะโดดนี่คือมันเมาหัวมาก ไงจ้าแรม skin ที่ main แรมทุกคนอยากได้ skin สีฟ้านี้ แรม อย่า โอ๊ย โดนบอลเต็มหัว ฮิว เป็น skin แชมป์มานะ ว่าไม่ได้สวยจริง เจ้าอีกเหรอแอม ยังไง แรมน่าจะโกรธนะแต่ย่า เดี๋ยวคอยซับเพื่อนอยู่ข้างๆ ฮิวหวัดดีจ้ะ นี่แน่เตะยอดหน้า ฉลามกัด combo คอมจอยกันสุดๆ แล้วไปขโมย buff ฟ้า เจ้าที่เข้ามากลับดีกว่า เดี๋ยวหยวนมาเดี๋ยวผัวนางก็เข้าแหละ ถึงตอนนั้นคุณก็จะรู้ว่ามะเร็งมันเป็นยังไง มาแบ่งเบาภาระหลี่ซินนะ ปาติสุดปลายระยะ last shot ได้ แล้วหวัดดีจ้ะ หยวนจ๋าวันนี้จ้ะผัวไอตัวปลอมมันตุยแล้วว่าฉันน่ะตัวจริงกลับบ้านมานี่ จะกลับแบบดีๆ หรือจะกลับแบบเป็นศพ ดูแล้วน่าอยากกลับเป็นศพ เพราะฉลามฉันดุมาก น่ากลัว ตีบ้าน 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 ถอย โอ้ยโดนดัก ไม่ โดนฉีด แต่ carry ฉัน ปาติช่วย carry ได้หรือไม่อะเฮือ ฮิวให้ carry ได้อยู่ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามมันเยอะเกินไป เดี๋ยวเถอะไอ้หนุ่มนี่เหยียบหน้าเมียตัวเองได้ไง เมื่อกี้ใครมันเดินเหยียบหน้าฉัน ไหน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  เพื่อนมาเยอะ สวัสดีจ้ะ อ้ายมา1 2 3 4 ปานติไป คนนี้ขอนะจ๊ะ ไม่ได้แค้นเลยจริงๆ ตีบ้าน ตีบ้านนาตยา ฉีดอย่างนี้ ฮิวใส่ ล็อก โอ๊ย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 ไม่ ทำไมเมื่อกี้ฉันไม่ถีบป้อมนะ น่าจะจบได้แล้วมั้ง เพราะว่าเหยามาอยู่เลนบน คีปเข้าไหม จบแล้วมั้งดูทรง ตีนั่นแหละ ว้าวถ้าวาร์ป skin สจวตตรุษจีน สวยงาม คาดหวังกับตรุษจีนปีม้าอยู่นะจ๊ะ พูดถึงปีม้า แสดงว่าหยวนมันตัดหน้าหยุนหญิงใช่ไหม หยุนหญิงเมื่อไหร่จะได้เข้าเนี่ย ดูทรงแล้วซูเปอร์แมนน่าจะได้ remodel ก่อนหยุนหญิงเข้า หยวนก็จะเล่นประมาณนี้แหละ ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวน่าจะเข้า beta ชื่อน่าจะใช้ชื่อเดียวกับ global คือ ดาเดีย เดี๋ยวอีกสักพักผัวนางก็น่าจะมา มันจะขาย skin คู่ฉันรู้ แต่ฉันไม่มีหลักฐาน เอาล่ะก่อนจากกันไปนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า
腾气，腾气，灵愿而来，因缘而起。